สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น ไอ ดี แบบว่าผมเพิ่งสมัครมาเลยนะครับเวลยังน้อยอยู่เลยนะครับ emblem ก็ยังไม่มีนะครับเวลยี่สิบกว่านะครับคือตอนแรกอ่ะเราก็เล่นได้มาสักพักหนึ่งแล้วสรุปสนุกถึงเวลาเติมเกมแล้วคือผมไม่มีเอฟเฟกต์ warp ไม่มี skin ไม่มีฮีโร่ไม่มี emblem ผมขออนุญาตเติมว่ะแต่สิ่งแรกเนี่ยเราจะต้องเรียงลำดับความสำคัญก่อนนะครับว่าเราจะเอาอะไรก่อน สิ่งที่เราจะต้องซื้อนะครับ อันดับแรกนะครับ ไม่ใช่ emblem ไม่ใช่ฮีโร่นะครับ ไม่ใช่ skin นะครับ นี่มันคือเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์ warp อันนี้โคตรปั่นคือต้องมีก่อนสิ่งแรกที่เราต้องมีคือเอฟเฟกต์ warp ก่อนที่เราจะมีเนี่ยเราต้องไปสุ่ม แต่ไอ้ยาไม่มีเพชรทำไงดีวะไม่มีเพชรส่วนตัวนะครับผมจะเติมที่ Richman Shop มันจะเติมที่ไหนได้ล่ะ วิธีการเติม Richman Shop นะครับเข้าไปที่เว็บ Richman Shop ก่อนเลยนะครับผมเติมปุ๊บผมต้องเข้า Richman Shop ก่อนขออนุญาตดูก่อนว่ามี Mobile Legends หรือเปล่านี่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 เกมนิยมเติมประจำเดือนเอาว่ามี Mobile Legends ว่ะคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยคอยจัดเซตให้เรานะครับกรอกกรุณากรอก ไอ ดี ให้ถูกต้องอ่ะกรอก User ไอ ดี ก่อนนะครับวิธีการหา ยู ไอ ดี นะครับคุณแค่กดเนี่ยกดเปี้ยงกดไปที่ ยู ไอ ดี เราได้แล้วเราได้ ยู ไอ ดี มาแล้วแล้วก็ไปก๊อปใส่ในนั้นนะครับชื่อในเกมแล้วก็สัญชาติไทยเนาะจริงๆมันจะมีสองวิธีนะครับอ่าเราจะเติมผ่านเว็บเนี่ยอาจจะรอรอประมาณห้าถึงสิบห้านาทีนะครับถ้าคุณเติมผ่าน LINE มันจะเข้าเลยปกติผมถนัดแต่เติมผ่านเว็บไงเออลืมไปเติมผ่าน LINE Richman Shop นะครับแป๊บเดียวได้มา เก้าพัน เก้าพันสามร้อยสิบเก้า เพชรนะครับคือผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะต้องใช้กี่เพชรสำหรับไอ้เจ้า skin นี้เจ้าม้านะครับผมเลยเติมเผื่อไว้ก่อนนะครับก็เติมราวๆได้เลยประมาณ สามพัน กว่าบาทอาจจะได้อาจจะได้ขอให้ได้นะครับไปสุ่มครั้งที่หนึ่งอันนี้ได้อะไรอะ warp หนึ่งวันยังไม่อยากได้กดอีกรอบหนึ่งเฮ้ยได้เปล่ายังว่ะได้มันจะขึ้นยังไงนะมันน่าจะขึ้นได้เลยนะเพราะว่ามันสำคัญต่อชีวิตเรามากนะครับสามสิบรอบสี่สิบรอบระหว่างที่เราสุ่มเนี่ยมันก็จะเราสามารถได้ด้วยนะรับของรางวัลระหว่างทางได้ด้วยนะครับของรางวัลก็ก็ก็โอเคโอ้แถมเป็นพวก skin พวกอะไรแบบนี้เอ้ยก็ดีนะยังไม่ได้นะยังไม่ได้นะอ๋อมันมีเต็มหลอดด้วยเรามีมันมีการันตีให้เราเต็มหลอดด้วยระหว่างทางนะครับถ้าเราสุ่มสองร้อยโลฮะแค่สองร้อยโลเองเหรอก็ประมาณ สองพัน เฮ้ยได้แล้วได้แล้วพันเพชรนิดๆเฮ้ยพันเพชรนิดๆพันเพชรหนึ่งพันเพชรประมาณสามร้อยประมาณสามร้อยบาทประมาณนี้คิดว่าประมาณนี้ได้แล้วครับพันเพชรครับเฮ้ยได้นี่เวลาเรากด warp รวมมันจะเป็นอย่างนี้เวลาเรากด warp ในเกมมันโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นป่วนกันดีกว่าว่ะแล้วเราเหลืออีกตั้งแปดพันเพชรว่ะผมควรซื้ออะไรดีวะคนดูผมเหลืออีก แปดพัน เพชรช่วยแนะนำหน่อยว่าเราจะต้องซื้ออะไรที่มันแบบคุ้มคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่านะครับ
คนไทยชื่อดาวิดมาตินโหไทยจ๋าเลยอ่ะ
พม่าดาวิดเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยสายฟ้าก็สายฟ้าก็เอาเรื่องอยู่แต่นี่ปั่นกว่า พัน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 เพชร
ดอกบัวกูซึมเลย <chuckles>
พันเพชรนะแล้วเอ้ยนิดเดียวพันเพชรนิดเดียวถูกใช่ไหม
อ๋อเป็นกล้ามซื้อซื้อมาพันเพชรเองเหรอ
มี ต้องมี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 มันยังไม่หมดเขตนะรีบไปสุ่มมันน่าจะอีกประมาณสิบวันมั้งประมาณนี้
อ่า มันเวทป่ามันเวทป่ามันเวทป่า
เฮ้ยผมเจอลิส
ออกเผาก่อนดีกว่าว่าเกมเนี้ยทุกคน
Knowing is not enough. We must apply.
เจ็บมันเจ็บ
มาล่างอยู่มิกมาล่างอยู่
มัน save อะตีตีนี่ก็ได้นะพี่
อีลูเมียเจ็บอีลูเมียเจ็บ
ตีตีไปตีไปตีไปถ้ามันมารอรอไม่ได้ละมา สวยสวยสวย
skin ไทยจะมี ใหม่ครับเกมนี้มีนะสวัสดีครับเล่นชูต้องว้าถูกต้อง
เปไหม
ยังไม่พ้น epic เลยเจอแต่เมียนมาแจกสู้ๆนะครับ
อุ้ย
โอ้โห
ทำไมมันไม่ตายล่ะ
มันไม่ตายทีเดียว
มันลงไปข้างล่างหมดเลยอ่ะ ไปหาชู
ไหนผม
รอรอเวสสี่ก่อน
ผมมาบอลผมมาบอลผมมาบอล
เฮ้ยดิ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 ป่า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 
แป๊บนึงไม่มี นี่ก็จะเล่นอย่างเดียวเลยเว้ยเนี่ย
เบาเบาเบาไม่มีก็ถอยไปที่
เดี๋ยวไม่เล่นก็งอนอีก เนี่ยเห็นไหม
ด้วยกู
กูโดนละเฮียอ่ารอดมาได้ไงวะ วู้
อือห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 ือไอ้สัตว์บุกใครไม่บุกแม่งมาบุกเมียนมาสเลเยอร์อย่างกู
เฮ้ยเกิน <laughs>
ผมไปอยู่เอาสักตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งไอ้เพิ่งเดี๋ยวไป
บอกผมบอกผมบอกนะ
เอาสักตัว
กลับมาก่อนนะกลับมาก่อน
ผมบอกนะ
เฮ้ย
ไปดูตัวหลังหน่อย
skill มันทำอะไรไอ้ support มันเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆผมขอไปเสี่ยง
มันมันจะลิงก์มันจะลิงก์อ่ะมันเหมือนตัวอะไรไม่รู้ในอาร์วีอ่ะมันจะลิงก์อ่ะ
ผมขอไปสี่ก่อนผมขอไปสี่ก่อน
มันซิปเหรอ
เออประมาณนั้นเนี่ยเอาเดี๋ยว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 
ทีเดียวทีเดียว
ตาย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 ครับตาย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  ห้าวิมีมือกดนะเล่นเล่นโซนป่ะ
อ่าเดี๋ยวไปเจอแน่ มาดิมาดิมาดิสุดหล่อมาดิมาดิสุดหล่อ
มาอยู่ผมมาอยู่
หล่อโอ้ย จบไปหนึ่งสตันมานี่อีกแล้ว โอ้ยเชี่ย
อ่าช่วยด้วยช่วยด้วย
โดนกูสัตว์ ระบำบาทา
ฮันโซมาปะ
ไม่มา
ไม่มาไม่มาไม่มาผมดูไว้แล้ว บนระวังนะบนระวัง
ฮันโซอยู่บนนะระวัง สวัสดีครับชิงต่อเวฟเจ็ดรีมิกต้องลงแข่งไหมครับไม่ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันมิกมิกลงปะ
บนสามบนสาม
มาโยมาโยมาโย
ลงอะไรครับ
เขาบอกว่าแข่งที่แชมป์โลกปีนี้มิกลงแข่งไหม
ยังไม่ลงครับ
ไม่ลงนะ
กลางระวังกลางระวังมันมีโอกาส อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นม
สองนะด้านล่าง
มาอยู่
โอ้โหผมตายไปเลยนะ
โอ้ยแม่งเอ้ย รอดว่ะ
ผมมาบนอยู่
อ๋อยังไม่จบเหรอ
ยังดิ ไม่รอด
เฮ้ยมันแข็งจังล่ะ
ทีเดียวทีเดียวเอ้ยตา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 ย
เฮ้ยยังตียัดเลยเหรอ
จะดีรออะไรอะครับ
โดนเดียว
นะพี่
ข้างบนไหวปะน่ะข้างล่างไหวไหมข้างบนข้างล่าง
ข้างล่าง
มันจะ
เฮ้ย
ไหว
มาฆ่าผม
บนโดน
โอ้ย
เฮ้ยมันติว่าวแล้วมาติว่าวหมดแล้ว
เอาอยู่
ไปดีกว่า
ไอ้บิ๊กรอก่อนก็ได้
เต่าดีกว่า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 
อืมรอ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 เดี๋ยวเราไป
เออ
ว่ามันรอผมว่ามันรอ
เรามาเรามาแต่ว่าแต่ว่าเราไม่มีคิวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมารับผม
มาแล้วมาแล้ว
มันเล่นเต่านะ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  มิกมิกข้างล่าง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 ระวังโดนซ้อนนะ
ผมขี่เมฆไปอยู่
ได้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 
ทำไมผมแรงอยู่
เล่นเต่าก่อนดีกว่าค่อยเอาเต่า
ไม่มี skill พี่
ครึ่งหลอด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 
ก็หลอกก็เล่นเลยถ้างั้นอ่ะแตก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 
เมดมันมาเมดอยู่ในเอล
เมโดเอล
เปิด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 พันโซนในป่านะ สวย สวยครับ เล่นง่ายแล้วคนนั้น
ตัวข้างบนนี่น่ากินเลย
ระวัง มิกตายปะน่ะไม่ตายหรอกมิกมิกตายวะเฮ้ยมิกระวังสอนมิกสอน
ผมมาผมมาบอลผมมาบอลผมมาบอล
ช่วยทันปะวะ
ตาย
ปิดไฟให้ปิดไฟให้
สวยสวย
เหี้ย มันจุบมันจุบ
โอ้ย
เฮีย มันเจ็บแล้วน่ะมันเจ็บนะ
มันเอาผม มันเอาผมตายอีกต่อยไม่เพิ่มเลือดว่ะ ตัวนี้ เฮ้ยมันมีแดดด้วยเหรอเฮ้ย
น่าจะเยอะว่ะตรงเนี้ย
มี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 
มีสกิลสองมัน
ไอเออตี skill สอง
เฮ้ย
แดดเยอะแดดเยอะระวังระวังระวังถอยก่อนถอยก่อนเยอะนะ
ลงได้วะลงได้วะลงหลังได้วะเฮ้ยนี่ไง
ปิดไฟให้ปิดไฟให้ปิดไฟให้ละ
เดี๋ยวละอันโซ
โอ้ย
เยอะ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 ไม่เอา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 เยอะเยอะมาก
ข้างล่างดันฟรีนะต้องเอาสักอย่างหนึ่ง
ล่างล่างมี
ผมลงผมลงไปล่างเองผมลงไปล่างเอง
โลมันเอ้ยโลมิ่งมันเจ็บอะโลมิ่งมันเจ็บอะเอาได้ปะกลางกลางรอบสามได้ปะ
แข็งอยู่นะนะเมื่อกี้
ยี่ยี่สองวิเต่าเกิด
อ่า อลิสมาอลิสมากลางอลิสมากลาง
ฮันโซฮันโซแปลงร่างนะ
ทำไมมันจะฆ่าแต่ผมวะฮันโซเนี่ย
เออฟิกนะอยู่เออไซคอฟิก
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
มีมีตัดฮิวอยู่
โซมันจะฆ่าแต่ผม ผมมาบนผมมาบนผมมาบนผมมา
สวยมิก
เฮ้ยจะต้องไปรับไปรับแต่ว่าไม่น่า
บน
เอาต่อก่อนแล้วกันทางนั้นอ่ะ
จะ
อุ้ย
เนี่ยต่อ
ขี่เมฆ ทำไมเมฆ
ช่วยทีช่วยที
เปียะ
เอออะไรอะไรจิ้วจิ้วไปละผมไม่ไหวละ
อะไรน้องอะไรน้อง ตายเหี้ยตาย
อืม อืมเพราะวาร์ปแท้ๆ
<laughs> เฮ้ยหลังเข้า
มันช้า
ทำไมมันโดนแรงจังวะเนี่ยอลิส
ผมอาจจะทำช้านิดนึงนะเพราะว่าผมต้องกด warp ทุกครั้งด้วย
อ๋ออ๋อ
มันจะมันเลยจะช้านิดนึงเวลาผม combo อ่ะ
อ๋อถ้าเราไม่กดได้ไหมไม่กด
ไม่ได้กดได้เอ้าพี่ว่ากดได้ไหมอ่ะ
ไม่กด warp อะเราเอาแบบปกติได้ไหม
ไม่ไม่ได้
มันจะได้ไม่ช้าไง
ไม่ได
อ๋อ combo damage มันจะไม่
้
คือยังไงมันก็จะช้า
สมบูรณ์
เนี่ยดู
อยู่
combo อ่ะ ดรมาร์คดูดูมันต้องกดอย่างนี้ combo อ่ะดู
อ่าดูดูอ่าดูอ๋อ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 โอเคเออเจ๋งว่ะ
เนี่ยกว่าจะได้เตะ
อืม
<laughs> ตายพอดีให้หวังให้มันช่วย
ชีวิตใช้ชีวิตยากมาก
ไอ้เหี้ยตัวนี้เล่นยากจังวะแม่งเอ้ยเบียดตัวเล่นยากว่ะตัวล่างได้
ใช้ชีวิตยากอย่างเงี้ย
คืออะไร
ป่าป่าป่าไปแล้ว
ตัวล็อกขา
มีใครปะวะ
มาอยู่
หลอดจะเกิด
โอ้โหจะโดนล็อกขาว
โอ้มันไปล่างหมดเลยว่ะมันไปล่างหมดเลยอ่ะ
โอ้
เอาป้อมกลางแล้วกันเอาป้อมกลางแล้วกันเอาป้อมกลางแล้วกันไหนๆก็เสียไปละเอาป้อมกลาง
เอาดีเข้าถึงชูขั้นสุดแล้วดิยังยังยังเพิ่งหัดเล่นเพิ่งหัดเล่น
เล่นกับใครบ้างครับเล่นกับมิกก็มาครับแล้วก็
ครับ ไม่ได้นะระวัง
น้องบอยกับมาฟินครับ โอ้โหอะไรลอยมากันเต็มเลยเนี่ย
ไปแล้ว ออกซิเดียนตีไปแล้ว
แล้วจะอ่านโตไหมอะไรวะเนี่ยมันทิ้งเงาไว้แล้วไม่งกระโดดมาเล่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ กว่าจะได้คิวยากจัดจริงอ้าวขอบคุณครับอลิโท
นะ
<laughs>
เฮ้ยจะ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 
เฮ้ยท่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ท่าเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยมาอยู่
โอ้
เนี่ยโดนว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
ไม่น่าเลย
เยอะ
เพื่อ
บอกแนนให้อาบน้ำหน่อยครับดูพี่ทั้งวันแนนอาบน้ำหน่อยแนน
โอ้โหทีเดียวหมดเลยทีเดียวหมดเลย
แนนอาบน้ำด้วย
เฮ้ย
แย่แล
ทำไมดาบฉากกู้ไม่ทำงาน
ว แย่แล้ว
อับฉะไหนโอ้
เฮ้ยมันเข้ากลางเลยเหรอวะ
เฮ้ยมันใจร้อนจังอะ
โอ้โห กลางนะกลางนะ
ใจร้อนนะเนี่ย
ผมแฟงอยู่อ่ะเอ้ยใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ยโหดรมาร์ค
คือใจร้อนนะเนี่ยพวกเราเนี่ย
มันจะจบแล้วนี่มันจะจบแล้วนี่
โอ้โหหลุดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปกันเดี๋ยวกลับไปกัน
มาหน่อยพี่มาหน่อยมาหน่อย
ยังอีกเหรอ ยังอีกนะ
เฮ้ย
จะจบแล้วนะจบแล้วนะ
รวบห้าว่ะ
เชียโดนลิงก์ด้วยสวย
อุ้ย แล้วยังไงอะรวบห้าเฮ้ยจะมุยโดนลิง
ไม่
กีบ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 
เออไอ้เหี้ยได้กูรอดไหมโอ้โหไม่รอดไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยคลิปตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เออไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยไปกันหมด
ย
ไอ้เหี้ยทันตัวตัวเดียวโอ้เวฟมา
อ้าว อ้าว
เกิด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 เราเกิด
ไอ้เกิดอยู่ โหแต่บ้าน
เกิดเกิดเดี๋ยว
เราเกิด
โอ้โหเป็นคู่ที่ไม่
ทันอยู่ทันอยู่ทัน
แต่ละตัว
น่าจะตีกลางไฟแบบต้องมีแข่งแล้วมั้งต้องมีแข่งเหรอ
อยู่คิดก่อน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 อืม เฮ้ยมันจะตีบ้านเฮ้ยเฮ้ยมันตีบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
เร็วสิเออ
เอ้ย ตายอ่ะ คนโง่ไอ้เหี้ย
แล้วเกมนี้คือยังไงก็ยังไงก็ตีไม่ได้เลยเหรอถ้าไม่มีคีปอะ
ได้
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ใช่ใช่ตีไม่ได้เลยเกมนี้ตีไม่ได้มีกลางกลางหน่อยกลางมิ
ศูนย์เลยเหรอ
เหี้ยเหี้ยเอ้ยมันเอาวะไปทำ wave ก่อนดีกว่าเว้ยเคลียร์ wave ก่อนดีกว่าเหี้ย มันตัด wave กูไปด้วยเฮ้ยเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลย
ฮะมึงเหมือนเห็นใครวาร์ปมัน
<laughs> ท่ากูเว้ยมันเป็นท่ากู
แบบตายหายเลย
<laughs> ท่ากูเตะเสร็จต้องวาร์ปก่อน
อืม ถามมิกให้หน่อยครับทำไมไม่ไลฟ์ต่อต่อครับเขาทำงานครับ
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ขยับ
โอ้ยอะไรเนี่ยแม่ง
ผมฟรีอยู่นะผมฟรีอยู่นะ
อุ้ยเวอร์จัด
ผมดันล่างให้ผมดันล่างให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดนะเดี๋ยวรอดนะ
ตัด wave ก่อน ตัดคลิปก่อนครับ สิบวิอ่ะ
อันโซมันหายไปไหนวะ
เฮ้ย wave ชนะ
อาจจะมุดอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
ไม่ได้มุดไม่ได้มุดผมมุดอยู่นี่
wave ชนะ
รอดรอด
เอา
ผมตีรอ
รอดรอดรอด
หลอดปะเอา
ผมตีรอ
รอดรอดรอด
หลอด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 
ผมตีรอ
มาอยู่นี่
ผมรอยิงคนได้อยู่
เฮ้ยรอฮันโซนะฮันโซฮันโซมากดมือระวัง
พี่มิงเอาตัวนี้
รอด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 เอาเลย
โอ้โหมันงับหัวไปแล้ว
มีเกิดผมมีเกิดนะ
เฮ้ยเอาเอาได้ปะสวนได้ปะ
ไปดูเลือดไปผมไปดูเลือด
ยัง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 พี่ยัง skill เลือดเพื่อนไม่พร้อมเลย
เอางั้นกลับก่อนได้ <laughs> report report เอ้ย report เอาเอา point ดีกว่า คน warp เอ๊ะให้ไปทำล่างไหม
ระวัง
โอ้ตรงนี้อุ้ย
อติให้อติให้มืดแล้วมันมืด
โอ้ยรวบเยอะมากโอ้ยชิดแต่มันโดดหลบ
ผมไม่ไหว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 
อืม
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ตัวมันก็เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยไอชูเนี่ย
มันยากตรง warp ไปแหละ
<laughs> จริงไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ warp เนี่ยแม่งผิวละ มันต้อง warp ซื้อมาแพง
คนหนึ่งรอบ
ตายแล้ว แข็ง
ถ้ามาก่อนเสียงอ๋อโอเคครับแป๊บหนึ่ง
เอ้ยผมโดนผมโดน
เฮ้ยอย่าพึ่งนะผมทำ wave อยู่
ถอยนะถอยก่อนถอยก่อน
โอ้เดี๋ยวได้
เฮียละ
obsidian ได้ obsidian
มันเหลือใครอ่ะ
ไอ้มันลุก
มันเกิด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 
หลอดดีกว่าวะ
ให้เราให้เราไปทำให้ปะให้เราไปทำร่างให้ไหมหรือว่า
ภาคกีฬามันมัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเตะเดี๋ยวผมจะเตะมา
มิกจะทำ
มิกต้องเอานักยิงเท่านั้นอ่ะเขาจะเล่นอ่ะ
แต่มันมีดาบนั่นนะตรงนี้
เฮ้ยโห เฮีย
หายไปเลยว่า
ยังไงดีวะเนี่ย
แต่เอ้ยแม่งแม่งก็เตะแรงเกินตัว
ชิบหายละ
รอดผมรอดผมรอด
ผมอ่ะ
อุ้ยเรามาฟินรวบเจ็ดรวบแปด
ผมรอด
เอาได้อยู่จบได้ดังนั้น เวฟล่างได้มาละ
มันเตะแรงไป ผมเลยไม่รอดเลย
เป็นเพราะไอเทมเหรออืมเพราะวาร์ป
เอาได้ปะเอาได้ปะ
เตะแรงเกินอ่ะ ตัดเขียวแล้วไงไม่ใช้อ่ะ แม่งเตะทีเดียวตายถ้าเตะไม่ตายผมจะได้โดดออกมาด้วย
อากุระอู
เออ
ตามใบสั่ง <laughs> ใบสั่งมา
พี่ พี่ไอ
ยังไม่ได้เลยว่ะอุ้ยมันเล่นยากอย่างว่าชูเนี่ยมาเตะบอลอบตช่วยบ้านผมหน่อยไอ้เหี้ยให้กูไปเตะบอลอบตมึงจ้างกูมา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 
<laughs>
ใช่มันต้องเปิดให้ตายครับตัวมัน
มึงทัก มึงทักมาเลยแม่งแกจ้างผมไปเตะบอลงานอบตแถวบ้านมาอยู่นั่นแหละ
สู้ๆครับพี่สวัสดีครับ ยังมีรีเฟกวัยรุ่นนี่หว่า